สวัสดีตอนบ่ายค่ะ บ่ายวันเสาร์วันนี้ 16 ใช่ไหมคะ 16 สิงหาคม 2568 ก่อนที่จะไปลุ้นตัวเลขวันนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ 2 3 หรือจะเป็นเลขท้าย 2 ตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันก่อนนะคะสำหรับบ่ายวันเสาร์วันนี้ตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ พร้อมที่จะมาเปิดไมค์ทักทาย และก็พร้อมที่จะรายงานพยากรณ์อากาศให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ คุณพัชรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันทักทายกันนะคะ แล้วก็วันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
เออค่ะ ใช้ AI ใช่ไหมคะ
ทำไมทุกคนเดาได้เดาเก่งกันหมดเลยอะไม่มีใครตอบว่าเป็นคนพูดเลยอะเป็น AI ทุกคนรู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็น AI ใช่ไหมคะ มันยังดูแข็งแข็งหรือเปล่าคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเสียงที่โทนเรียบๆอะค่ะ ก็สันนิษฐานได้เลยเป็น
อืม
AI
อืมแล้วเป็นไงคะ
<laughs> กำลังเจนเสียงอยู่ใช่กำลังเจนเสียงทำสไลด์อยู่เหมือนกันเอาไปบรรยายดิ
อ๋อ ใช่ไหมคะ <laughs> ดีไหมคะ <laughs> เราต้องมีตัวช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องมีตัวช่วยไหม
เพราะ เพราะอัดเสียงตัวเองแล้วมันฟังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
อ๋อ AI จะลื่นกว่าเราเหรอคะ
<laughs> คือมันจะช้าตรงเจนคำพูดที่จะพูดออกมาบางทีเขาก็จะพูดแบบบางคำหายไปอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วบางคำมันก็ติดไปบางคำมันก็จะดูยืดบางคำมันก็เว้นวรรคให้เราไม่ถูกจริตเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันยังไม่เก่งพอก็ได้มั้งคะคุณพัชรี <laughs> ค่อยๆฝึกกันไป
ใช่ค่อยๆทำเหมือนกันค่ะต้อง ค่อยๆออกมาทีละวรรคทีละวรรคเหมือนกัน
ใช่ ใช่โอเคนะคะวันนี้ค่ะเรามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะโอ้ยคุณพัชรีคุณอเนกสวัสดีให้หัวใจ ดวงใหญ่มาเลยนะคะมาดูกันตั้งหลายคนคุณอเนกสวัสดีค่ะคุณพินไม่มีแดดจะมีฝนไหมครับเดี๋ยวคุณอเนกรอกันแป๊บหนึ่งนะคะ คุณจรสวัสดีค่ะแหมมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะทุกคน ขนาดเรามาไม่เป็นเวลานะสำหรับวันเสาร์เนี่ยบางทีก็บ่ายโมงนิดๆบางทีก็บ่ายโมงครึ่งบางวันสุภาวดีก็ทำตัวไม่ค่อยจะน่ารักมาบ่ายสองโมง <laughs> วันนี้มาเร็วนิดนึงโอเคทุกคนพร้อมอ่ะเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะคุณมัชรีค่ะสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ได้ค่ะสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่าวันนี้มีร่องมรสุมนะคะพัดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ทางด้านหน้าเวียดนามนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้วกกลับมาลงภาคใต้ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็อันนี้ก็ของเขาก็เป็นร่องมรสุมที่พัดผ่านอยู่ทำให้ช่วงนี้ก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ ถ้าเห็นลักษณะร่องพัดผ่านแบบนี้ก็โซนฝั่งตกของประเทศไทยก็ตั้งแต่
อือฮึ
ภาคเหนือก็เป็นเชียงรายนะคะ เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนยาวลงมาจนถึงฝั่งตะวันตกของภาคนะคะ รวมถึงภาคใต้เราด้วยนะคะ ที่จะมีฝนดีค่ะช่วงนี้
ดีมากเลยค่ะฝนดีอากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะใช่ไหมคะคุณจรใช่ไหมคะคุณอเนกนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาส่งดอกไม้เข้ามาทักทายกันในบ่ายวันเสาร์วันนี้ไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ วันนี้เราก็จะเห็นว่ามีเมฆเยอะ นะคะ ตั้งแต่ ภาคอีสานเอ้ยไม่ใช่ ตั้งแต่ภาคกลางเหนือภาคกลางภาคกลางตอนบนเลยลงมาจนถึงภาคใต้เราเลยนะคะ อันนี้เมฆเยอะมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่ามีแถบส้มๆเหลืองๆตรงนี้นะคะ โซนอันดามันตอนบนเนี่ยค่อนข้างแน่นหน่อย
อือฮึ
แล้วก็
อืม
ยาวลงไปทางด้านหน้ามาเลเซียเลยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของฝนเมฆฝนนะคะ หรือเมฆก่อตัวในแนวตั้งนั่นเองค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
แล้วก็พอมาดูเรดาร์ชุมพรนะคะ เราก็จะเห็นเป็นกลุ่มฝนนะคะ ซึ่งกลุ่มฝนตอนบ่ายนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะคะ ซึ่งตรงนี้เมืองชุมพรนะคะ ตอนนี้กำลังมีฝนปานกลาง แล้วก็มีแอบหนักๆนิดหน่อย
อือฮึ
นะคะปนๆเข้าไปด้วยนะคะกำลังตกอยู่นะคะ แล้วก็ทางด้านสุราษฎร์ก็มีอ่อนบ้างลงไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มีทางด้าน ท่าชนะชัยยาท่าฉางนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็ถือว่าเหลือเป็นฝนกำลังอ่อนอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
พอมาดูเรดาร์สทิงพระนะคะ เราเห็นเป็นฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ อยู่ทางด้านสุราษฎร์ตอนล่างนะคะ นครนะคะ แล้วก็มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ ที่ ตกระหว่างนะคะ ระหว่างพัทลุงกับสงขลานะคะ ก็เป็นลักษณะเห็นไหมคะ เป็นก้อนแดงๆ สีส้มๆตรงกลางนะ นี่เป็นลักษณะของกลุ่มฝนฟ้าคะนองเคลื่อนผ่านทางด้าน
อืม
รัตภูมินะคะ บางกล่ำควนเนียง แล้วก็ผ่านทะเลสาบออกไปทางด้านศรีนครทางนู้นเฉียวเฉียวเมืองไปแล้วด้วย เมืองก็ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ตอนนี้เหรอคะที่ผ่านมาเหรอคะ อำเภอเมืองตกไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะตกก่อนเที่ยงสักประมาณ
อ๋อ
11 โมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็ปอกแปก
ปอกแปก
<laughs> ปอกแปกคือมีฝน
<laughs> บ้าง
น้อยๆ
โอเค <laughs> วันนี้มีฝนปอกแปกอยู่นะคะตอนนี้นะคะนราธิวาสฝนจะตกปอกแปกเหมือนที่คุณพัชรีบอกหรือเปล่าเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะคะคืนนี้ทำไมคุณจรถามว่านราธิวาสคืนนี้แสดงว่าคุณจรมีภารกิจอะไรหรือเปล่าคะพุนพินไม่มีแดดโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะไปต่อกันเลยค่ะพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกพุนพินเป็นยังไงอำเภอเมืองนราธิวาสเป็นยังไงจะได้ฟังพร้อมกันทีเดียวค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมวันนี้นะคะ ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็ฝนหนักได้บางแห่งนะคะจะเห็นว่าเพชรบุรียังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยอยู่นะคะ นอกนั้นที่เหลือค่ะ ตั้งแต่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็ยะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะ มีฝนได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่บวกกับฝนหนักได้บางแห่งไปในทุกจังหวัดเลยนะคะ
เกือบทุกจังหวัดในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกยกเว้นตอนบนสุดคือเพชรบุรีฝนจะน้อยกว่าพวกเราใช่ไหมคะโอเคแล้วเจาะจงโฟกัสที่พื้นที่พุนพินนครศรีธรรมราชล่ะคะรวมถึงคุณจรเห็นไหมพอบอกแล้วถามว่ากลางคืนจะมีฝนไหมดิฉันก็เลยเดาเห็นไหมถามมาดิฉันก็เดาเขาบอกว่ามีครับแสดงว่าน่าจะมีภารกิจอะไรในช่วงค่ำที่นราธิวาสพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะคุณพัชรีคะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของพุนพินนะคะ หรือว่าโซนสุราษฎร์ตั้งแต่ โซนเมืองพุนพินไล่ลงมาทางกันดิดนะคะ ก็แถวนี้นะคะที่ผ่านมาก็มีฝนไปแล้วนะคะ จริงๆช่วงเช้าก็เป็นฝนกำลังอ่อนปานกลางนะคะ เข้าไปได้บ้าง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่า จากเรดาร์เมื่อกี้ แล้วก็จากดาวเทียมเราก็จะเห็นว่ามันปกคลุมด้วยเมฆที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ ถ้าบนพื้นที่ไหนที่ฝนหยุดตกไปแล้วก็จะเป็นเมฆครึ้มๆซะส่วนใหญ่ สามารถมีฝนโปรยลงมาได้บ้างนะคะ แล้วก็ โซนนครก็เหมือนกันลักษณะการคล้ายกันนะคะ ซึ่งก็จะมีฝนปานกลางถึงฝนหนักได้บ้าง เพิ่มขึ้นในช่วงตอนเย็นถึงตอนค่ำได้อีกนะคะ ถ้าไปในโซนของนราธิวาสนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นราธิวาสถ้าเทียบกับจังหวัด ทางด้านสุราษฎร์กับนครเนี่ย ยังถือว่านราธิวาสเจอฝนน้อยนะคะ
อืม
บางทีบ้านคุณจรอาจจะยังไม่ตกนะคะมีเฉียวๆไปบ้างเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ว่ามีฝนฟ้าคะนองไปก้อนหนึ่งเมื่อเช้านะคะ แม่สายๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทั่วมาก ดังนั้นบางทีทางด้านคุณจรอาจจะยังไม่ตก แล้วก็ ตอนเย็นตอนค่ำนะคะ มีโอกาสที่มีฝนปานกลางถึงฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้อยู่ค่ะแต่ยังไม่เยอะมากนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าดูจาก
อืม
ดาวเทียมเมื่อกี้เราจะเห็นว่าตอนล่างเนี่ยก็คือ ไม่เยอะหรือว่าฝนไม่เข้มเนี่ยจะอยู่ไปทางด้านหน้า อ่าวไทยค่อนไปทางมาเลไปเลยนะคะดังนั้นในพื้นที่ของโซนภาคใต้เราถือว่ายังน้อยแต่ว่ามีโอกาสค่ะ
อืม
มีโอกาสที่จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางได้ในตอนเย็นถึงตอนค่ำ
มีค่ะคุณจรนะคะแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
ได้
<laughs> เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้นิดนึง
ใช่ค่ะ แต่ว่า ทางยะลาเนี่ยมีโอกาสมีฝนหนักนะคะถ้าขยับไปทางมาลาทางยะลาลงมานะคะก็จะต่างกับนราธิวาสนิดนึง
ค่ะนะคะนราธิวาสใต้สุดนะคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในวันนี้ค่ะคุณพัชรีคะ
วันนี้นะคะของสงขลาเราให้ฝนไว้ที่60%ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีหนักได้บางแห่งพื้นที่ที่หนักส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านคาบสมุทรสทิงพระนะคะก็มีวิ่งผ่านไปนะคะ
อือฮึ
ทางด้านรัตภูมิควนเนียงนะคะบางกล่ำคลองหอยโข่งสะเดานาทวีและก็สาบายอยมีหาดใหญ่ด้วยเมื่อกี้ตกหาดใหญ่ไป
หาดใหญ่ หาดใหญ่ตรงไปตกไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะก็มืดเช้ามาสักประมาณ9โมงกว่าครึ้มมาเลยนะคะครึ้ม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 แล้วก็ตกโครมแล้วก็หาย
ใช่ค่ะ
<laughs> งงเออดีเลยต้นไม้จะได้น้ำนะคะแล้วก็หายเลยอ่ะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอากาศดีขึ้นค่ะคุณพัชรีในตอนนี้นะคะโอเคไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะคะวัดได้ 34.2 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ 16 สิงหาคมค่ะ
ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะก็สำหรับโซนภาคใต้นะคะก็จะต่ำสุดอยู่ที่ 22.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของโซนใต้ออกนะคะก็จะเป็นอันนี้น่าจะเห็น ขอโทษใส่อุณหภูมิผิดอยู่เมื่อกี้นะคะ
อือฮึ อืมโอเค
ก็เป็นที่นครนะคะที่สนามบินนครค่ะ
นคร ค่ะเห็นแล้วนะคะชัดเจนนะคะที่นคร 22.5 ค่ะเราไปปิดท้าย เดี๋ยวนะคะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะฝน 24 ชั่วโมงนะคะเราจะเห็นว่าเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะแล้วก็วัดฝนมากสุดได้ 24.9 มิลลิเมตรที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เจอกันแล้วก็ ใครที่ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศในบ่ายวันนี้พรุ่งนี้บอกเผื่อสักหน่อยค่ะแถมสำหรับวันพรุ่งนี้อากาศในภาพรวมของโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราเป็นยังไงบ้างคะคุณพัชรีคะ
ในโซนของภาคใต้เราพรุ่งนี้นะคะหลักๆแล้วยังมีเมฆค่อนข้างครึ้มนะคะสามารถมีฝนได้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะคล้ายๆกับวันนี้นะคะเพราะลักษณะยังไม่ค่อยแตกต่างเพราะว่ายังคงมีร่องมรสุมพัดผ่านอยู่ทางด้านตอนประเทศไทยตอนบนนะคะอันนี้ทำให้
อือฮึ
ถ้าเปรียบเทียบก็วันนี้กับพรุ่งนี้อาจจะคล้ายกันลักษณะ พอๆกันได้นะคะค่ะ
แล้วพี่น้องชาวเรือชาวประมงล่ะคะทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเป็นยังไงบ้างคะคุณพัชรีช่วงนี้ต้องกังวลใจอะไรบ้างไหม
ค่ะสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะก็อาจจะต้องแบ่งคลื่นนะคะหรือว่าลมนะคะออกเป็นสักสองส่วนสำหรับภาคใต้ตอนบนที่อยู่ใกล้กับร่องมรสุมนะคะอันนี้ก็อาจจะมีลมแรงเป็นช่วงๆอยู่บ้างซึ่งจะแรงกว่าทางด้านโซนภาคใต้ตอนล่างนะคะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะยังอยู่เป็นระดับ
อือฮึ อืม
ปานกลางนะคะก็อยู่ประมาณ 1-2 เมตรแต่ถ้าตอนบนอาจจะมีบางช่วงที่มีลมแรงหน่อยนึงนะคะอยู่ประมาณ2เมตรนะคะทำให้คลื่นมีสูงได้ประมาณ2เมตรได้นะคะหรือว่ามี
อืม
กำลังลมค่อนข้างแรงนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังนะคะทั้ง2ส่วนเลยทั้งตอนบนตอนล่างนะคะในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะที่ออกไปในอ่าวไทยออกไปแล้วด้วยนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของลมพัดออกนอกฝั่งนะคะดังนั้นฝนแล้วก็ลมจะแรงมากกว่าแนวชายฝั่งนะคะอันนี้ก็ต้องถ้าเรือไหนออกไปแล้วต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกนะคะยิ่งห่างฝั่งไปเท่าไหร่คลื่นและลมจะแรงกว่านะคะค่ะ
อืมอ๋อคุณจรถามเพิ่มมาไหนๆเราพูดถึงพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วก็เลยถามว่าพรุ่งนี้นราธิวาสฝนจะเข้าไปไหมคะคุณพัชรีคะ
ฝนอย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้มีคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าในโซนของนราธิวาสตอนกลางวันอาจจะมีฝนน้อยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นตอนค่ำ อาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองผิดกับวันนี้นะวันนี้มีแค่ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะพรุ่งนี้อาจจะมีลักษณะฝนฟ้าคะนองได้ในตอนเย็นถึงตอนหัวค่ำนะคะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นข้อต่อระหว่างทางด้าน นราธิวาสยะลาแล้วก็ทางปัตตานีนะคะตรงนั้นเนาะตรงแนวเขาที่ ไม่แน่ใจเรียกเขาอะไรต้องถามคุณจรกลับไปว่าแนวเขาตรงนั้นเป็น แนวเขาอะไร <laughs> นะคะตรงนั้นก็จะเป็นฝนนะคะเป็นฝนเกิดขึ้นได้นะคะพรุ่งนี้อาจจะต้องระมัดระวังฝนฟ้าคะนองสักนิดหนึ่งในตอนเย็นตอนค่ำนะคะค่ะ
<chuckles> อะไร <chuckles> แล้วตอบ ค่ะ ค่ะคุณอวยชัยเข้ามาแหมในช่วงท้ายสุดพอดิบพอดีเลยนะคะถามว่าพรุ่งนี้เช้าอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชฝนตกไหมครับ
ถ้าเช้านะคะถ้าโซนเมืองนะอาจจะไม่ตกนะคะหรือว่าถ้าตกเนี่ยก็เป็นลักษณะฝนโปรยหรือว่าฝนเล็กน้อยนะคะจะส่วนใหญ่จะหนักไปทางด้านฉวางทางด้านฝั่งตกของจังหวัดมากกว่าทางด้านฉวาง ทุ่งสงทุ่งใหญ่ทางนู้นมากกว่านะคะค่ะ
อืมคุณเสือเย็นก็ยังไม่ยอมนะคะก็เข้ามาถามเข้ามาทักคุณพัชรีว่าพรุ่งนี้เช้าอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชฝนตกไหมครับ
ใช่ก็ถ้าเป็นตอนเช้าอย่างที่บอกก็คือ โอกาสที่จะตกค่อนข้างน้อยถ้ามีบ้างก็เป็นลักษณะของฝนโปรยนะคะแต่ตอนเย็นตอนค่ำมีโอกาสมีเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศใน บ่ายวันเสาร์วันนี้รบกวนนะคะคุณติดตามเพจ INDY FM 107.75 หาดใหญ่มาตลอดนานยาวนานหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าคนที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าคุณอเนกคุณจรนะคะคุณอะไรนะคะโอเค คุณอวยชัย คุณเสือเย็นนะคะ รบกวนช่วยเข้าไปเขียนรีวิวหน้าเพจให้สุภาวดีด้วยค่ะนะคะ ฝากเข้าไปเขียนรีวิวด้วย ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้แล้วฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง มีอะไรจะคอมเมนต์ เข้าไปช่วยเขียนรีวิวให้หน่อย เพราะว่ายังไม่มีใครเขียนรีวิวให้เลยแหละค่ะ คุณพัชรีค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราอยากให้คนติดตามเราเยอะๆ ก็ฝากเข้าไปเขียนรีวิวกันด้วยนะคะ คุณพัชรีมีคำแนะนำสำหรับการเขียนรีวิวไหมคะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
รีวิวเองนี่ยังไม่เคยทำนะถ้าตัว คนชำนาญในการเขียนรีวิวน่าจะยกให้พี่ปอย <laughs> อ่านี่เห็นไหมฮะมาแล้วพูดถึงก็มาเลย
จริงเหรอ มาทันถ่ายทอดสด คุณชวนพิษกรุณาเป็นเบอร์หนึ่งเลย เข้าไปเขียนรีวิวเพจให้ดิฉันหน่อยเร็วคุณชวนพิษนะคะ คุณบ่าวนครศรี ผมติดตามแล้วครับ คุณติดตามในช่องทางนี้ที่คุณติดตามอยู่นะคะ แต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย คุณยังไม่ได้กดแล้วก็ไม่ได้เขียนรีวิว คุณบ่าวนครศรีฝากเข้าไปเขียนติดตามให้ดิฉันด้วยขอบคุณนะคะ ทางนี้ก็ไม่ยอมค่ะ แพลตฟอร์มใหม่ก็ไม่ยอมขอบคุณนะคะ ที่กดถูกใจ อย่าลืมนะคะ คุณชวนพิษฝากเข้าไปเขียนรีวิว คนอื่นๆจะได้เขียนรีวิวตามคุณชวนพิษเราจะได้มีคนมารีวิวเยอะๆมาพอดีเลยนะคะ ยังอุตส่าห์มานะคะ ทางนู้นเป็นยังไงคะไหนๆมาเจ้าตัวมาแล้วขอนแก่นพูดถึงเธอซะหน่อย
<laughs> ถ้าฝนกันฝนขอนแก่นวันนี้น่าจะเย็นฉ่ำดีนะคะวันนี้
น่าจะดี
<laughs> ต้องถามว่าแบบ อยากหรือยัง
<laughs> เปียกหรือยังคะไม่เป็นไรถึงเปียกก็มีคนกางร่มให้ถูกไหมคุณพัชรี
นี่ ค่ะ
เห็นไหมดิฉันน่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกับคุณชวนพิษแต่ดิฉันก็มีตาทิพย์นะคะคุณชวนพิษค่ะยังไงถึงเดินกลางฝนเดินท่ามกลางฝนตกก็มีชายหนุ่มกลางฝนกลางร่มให้นะคะโอเคโอเคนะ <laughs> นี่ขนาดว่า ยังไม่ไปเขียนรีวิวถ้าถูกเขียนรีวิวนี้อาจจะโดนหนักกว่านี้นะคะใช่ไหมคะคุณพัชรีโอเค เวลาของการนำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศหมดแล้วตอนนี้ แพลตฟอร์มเดิมนะคะนับเวลาถอยหลังแล้วไม่อย่างนั้นเราต้องกลับมา revise ใหม่หรือกลับมา นำเสนอใหม่นะคะขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะรายงานสดเข้ามาในบ่ายวันเสาร์วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันนี้คุณชวนพิษเคยรีวิวเพจไว้แล้วนะคะยังไม่เห็นเลยนะคะคุณชวนพิษยังไม่เห็นมีใครเคย ดิฉันเข้าไปดูใน เขาเรียกนะคะโปรไฟล์อ่ะมันไม่มีการรีวิวอ่ะมันก็เลยแบบว่าฝากคุณชวนพิษเข้าไปเขียนย้ำๆสักสองสามหรือไม่ก็คุณชวนพิษก็ไปชวนคนนู้นคนนี้มาช่วยเขียนรีวิวให้ดิฉันหน่อยเพราะว่าพอเพจเราเนี่ยมันไม่มีใครรีวิวอ่ะมันก็แบบยอดที่มันเข้ามาดูมันก็จะน้อยไงคะของคุณพัชรีเนี่ยศูนย์เนี่ย คนติดตามหลักแสนใช่ไหมคะคนเขียนรีวิวก็เยอะมันก็เลยทำให้ยอดมันก็ดีขึ้นนะคะโอเคคุณหนูริงสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะฝากรบกวนคุณชวนพิษด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะและขอบคุณคุณพัชรีอีกครั้งหนึ่งไว้เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยไหมคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันวันอังคารค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ ฉิวเฉียดมากเลยค่ะฉิวเฉียดมากเลยเพราะว่าเวลากำลังจะหมดลงแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันเสาร์วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760